สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับ Anews Time วันพุธที่ 9 มิถุนายน 2564 นะครับคลิปนี้จริงๆแอดมินบันทึกไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับแต่ว่า มันลงไปหลายคลิปแล้วก็เลยแยกย่อยมาลงในช่วงเช้ามืดของวันที่ 9 มิถุนายนนะครับ ก็เบาๆแล้วกันนะครับคลิปนี้จะมาเน้นย้ำแล้วก็เตือนให้ระมัดระวังสำหรับท่านผู้ชมที่ กำลังเตรียมตัวนะครับจะลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่งเฟส3แล้วก็โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับโดยเฉพาะโครงการคนละครึ่งเฟส3นั้น มีท่านผู้ชมที่อยู่ในกรอบจำนวนสิทธิ์31ล้านคนนะครับถ้าจะแยกเป็นกลุ่มเก่ากลุ่มใหม่เนี่ยนะครับซึ่งก็ยังคลุมเครืออยู่ในเรื่องของการลงทะเบียน อย่างน้อยที่สุดนะครับในโครงการคนละครึ่งเฟส3จะต้องมีคนใหม่เข้าร่วมโครงการเนี่ย คือคนที่ไม่เคยได้อยู่ในโครงการคนละครึ่งเลยนะครับ16ล้านคน นะครับ และ16ล้านคนใหม่นี้ ก็อาจจะมีบางท่านนะครับที่ไม่เคยใช้งานแอปเป๋าตังเลยไม่ว่าจะเป็นโครงการเราเที่ยวด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการรับสิทธิ์ผ่าน โครงการ เราชนะหรือม.33 เรารักกันนะครับเพราะว่าบางท่านอาจจะเพิ่งอายุครบ18 ปีแล้วก็เพิ่งจะมีสิทธิ์ในการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส3รอบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะเตือนก็คือเรื่องของแอปพลิเคชัน และเว็บไซต์ในการลงทะเบียนหรือว่าช่องทางการลงทะเบียน นะครับเน้นย้ำไปที่โครงการคนละครึ่งเพราะว่ากรอบจำนวนสิทธิ์ค่อนข้างเยอะหลายสิบล้านคน แล้วก็เมื่อ มันเป็นลักษณะของการลงทะเบียนแบบใครเร็วใครได้ มันก็อาจจะ เกิด กลุ่มมิจฉาชีพหรือผู้ที่ไม่หวังดีนะครับ แอบแฝงมาให้ท่านผู้ชมเนี่ย หลงเชื่อคิดว่าอ๋อไอแอปตัวนี้ไอเว็บตัวนี้มันคือช่องทางของการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส3จริงๆ นะครับเบื้องต้น ผมแนะนำง่ายๆแบบนี้ก่อน เพื่อว่าท่านใด อาจจะหลงกลนะครับไปดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชัน คนละครึ่งมาแล้วนะครับหรือแอปพลิเคชันยิ่งใช้ยิ่งได้มาแล้วคือเตรียมพร้อม นะครับหรือมีช่องทางของทางเฟซนะครับก็มีการสร้างกลุ่มขึ้นมา เป็นกลุ่มคนละครึ่งเฟส3กลุ่มยิ่งใช้ยิ่งได้แล้วท่านผู้ชมคิดว่านั่นคือช่องทางของภาครัฐผมบอกเอาไว้ตรงนี้นะครับว่าช่องทางการลงทะเบียนและช่องทางที่มันเป็นของกระทรวงการคลังจริงๆนั้น มีแค่2ช่องทางนะครับก็คือ 1 ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังอันนี้ทุกคนที่จะเข้าร่วมโครงการ จะต้องมีนะครับคนเก่าก็ดาวน์โหลดติดตั้งกันไปแล้วส่วนคนใหม่ก็จะต้องดาวน์โหลดติดตั้งต่อไปในอนาคต นะครับ และก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือผ่านเว็บไซต์ของโครงการ www.konlakrung.com หรือ www.ยิ่งใช้ยิ่งได้.com นี่คือ2ช่องทางหลัก มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงการคลังนั้นไม่มีแอปพลิเคชัน นะครับยกเว้น 2 อย่างที่ผมไล่มายกเว้นแอปเป๋าตังกับเว็บไซต์คนละครึ่ง ไม่มีแอปพลิเคชันคนละครึ่งเฟส3นะครับแต่ผมได้ลองใช้โทรศัพท์ผมเนี่ยเข้าไปใน Play Store ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันสำหรับดาวน์โหลดแอปต่างๆนะครับ ผมลองพิมพ์คำว่าคนละครึ่ง โอ้โหท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อครับมีแอปพลิเคชันมากมายที่เขียนเอาไว้ว่า คนละครึ่งเฟส3ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส3คะแนนรีวิวก็ดีมากนะครับ4กว่าเกือบ5ดาว และทุกรีวิวคือดีหมด ผมก็ลองดาวน์โหลดติดตั้งลองตัวหนึ่งเอาของตัวเองลองดาวน์โหลดติดตั้งดู ปรากฏว่าก็ไม่มีอะไร อันนี้คือเอาข้อมูลตัวเองลองเสี่ยงแต่ผมก็ไม่ได้กรอกอะไรไปมากกว่านั้นนะครับตอนนี้ก็ลบถอนการติดตั้งไปแล้ว ก็เลยจะมาเน้นย้ำให้กับท่านผู้ชมว่า บางท่านนะครับอยากจะได้สิทธิ์คนละครึ่ง จนลืม คิดไปว่า ช่องทางในการลงทะเบียนนั้น ที่ภาครัฐเขาเตรียมไว้นั้นนะมันมีแค่2ช่องทางคือแอปพลิเคชันเป๋าตังสำหรับคนที่มีแอปเป๋าตังอยู่แล้วกับ www.konlakrung.com สำหรับคนใหม่ ไม่มีแอปพลิเคชันคนละครึ่งนะครับไม่มีแอปพลิเคชันคนละครึ่งเฟส3มีแต่เว็บไซต์คนละครึ่งซึ่งก็เป็นการอัปเดตข้อมูลจากคนละครึ่งเฟส1เฟส2เท่านั้นไม่ได้เป็น เว็บไซต์ตัวใหม่ แล้วก็เพื่อป้องกันปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นดังกล่าว ว่าเราจะต้องเข้าไปค้นหาอะไรในคลิปช่วงกลางวันผมก็แนะนำแอปพลิเคชัน Google Chrome กับแอปพลิเคชัน Firefox หรือ Firefox ไปว่าให้ใช้แอป2ตัวนี้ ในการพิมพ์ค้นหา www.konlakrung.com นะครับ www.konlakrung.com นะครับเพื่อกรอกข้อมูลลงทะเบียนเนี่ยมันจะเร็วโดยเฉพาะ Firefox หรือ Firefox เนี่ยผมแนะนำนะครับเพราะว่า มันจะเป็นแอปพลิเคชันที่ เหมือนกับถูกพัฒนามาเพื่อรองรับ ข้อมูลหรือว่าการลงทะเบียนการสมัครการทำธุรกรรมอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการไทยแอปพลิเคชัน Firefox หรือ Firefox เนี่ยจะตอบโจทย์มากที่สุดขอท่านผู้ชมฟังตรงนี้ไว้ให้ดีแล้วก็อีกอันหนึ่ง ที่ผมเห็นสมควรว่าท่านผู้ชมควรจะ ติดตั้งไว้ก็คือแอปพลิเคชัน LINE กรุงไทย Connect ครับอันนี้คงจะไม่ รกเครื่องท่านผู้ชมจนเกินไปเพราะว่าแอปพลิเคชันกรุงไทย Connect นั้นสามารถ ลิงก์ไปหาเว็บไซต์คนละครึ่งได้โดยตรงโดยที่เราไม่ต้องกลัวโดนหลอกครับ โดยที่เราไม่ต้องกลัวโดนหลอกนะครับเพราะฉะนั้นก็มาเน้นย้ำให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบในช่วงเช้ามืดวันนี้ด้วยข่าวเบาๆแบบนี้ช่วยเน้นย้ำช่วยเตือนกันด้วยนะครับอย่า อย่าอยากได้รับสิทธิ์คนละครึ่งจนลืมคิดไปว่าช่องทางที่กระทรวงการคลังหรือว่าที่ภาครัฐกำหนดเอาไว้ให้นั้น มีแค่2ช่องทางไม่มีทางเลือกอื่นนะครับไม่ว่าท่านจะอยากได้ขนาดไหนไม่ว่ามันจะเป็นทางลัดที่ทำให้ท่านลงทะเบียนเร็วขึ้นหรือเปล่าแต่ถ้าท้ายที่สุดแล้ว ข้อมูลของท่านมันรั่วไหลไปสู่คนภายนอกซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับ การทำงานของรัฐท่านจะเป็นฝ่ายเสียประโยชน์แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ย้ำและถ้าพูดแบบนี้ท่านผู้ชมต้องเก็ตทันทีก็คือ ถ้าสมมุติท่านไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันคนละครึ่งมาซึ่งมันไม่ใช่ของรัฐแน่นอน เมื่อท่านไปดาวน์โหลดมาแล้วนะครับแล้วท่านไม่รู้ว่ามันจริงหรือมันเท็จมันของจริงหรือของปลอม ให้ท่านผู้ชมลองสังเกตขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับ ถ้ามันมีให้กรอก ข้อมูล นอกเหนือจากบัตรประจำตัวประชาชน ส่วนใหญ่การลงทะเบียนคนละครึ่ง จะเน้นไปที่การกรอกข้อมูลในบัตรประชาชนไม่ว่าจะเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลัก ชื่อนามสกุลภาษาไทย นะครับชื่อกลางใครไม่มีในบัตรประชาชนก็ไม่ต้องใส่เว้นไปเลยนะครับวันเดือนปีเกิดก็ให้ตามบัตรเป๊ะๆนะครับรวมถึงรหัสหลังบัตรซึ่งประกอบไปด้วยจำนวน12หลัก นะครับ2หลักแรกจะเป็นพยัญชนะภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็อีก10หลักหลังเป็นตัวเลขอาราบิกทั้งหมดนะครับจำง่ายๆแค่นี้เพราะฉะนั้น ถ้าในการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส3มีอะไรนอกเหนือจากข้อมูลในบัตรประชาชน เช่น ให้กรอกเลขบัญชีธนาคารอันนี้ให้ท่านผู้ชมรีบ กดแบ็กกลับแล้วก็ลบหรือว่าถอนการติดตั้งแอปพลิเคชันตัวนั้นไปทันทีเพราะว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ว่าจะคนละครึ่งหรือยิ่งใช้ยิ่งได้จะไม่มีการให้กรอกเลขบัญชีธนาคารเด็ดขาด เอาละครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนไม่มากก็น้อยนะครับโชคดีมีความสุขทุกท่านเตรียมตัวเตรียมข้อมูลตัวเองให้พร้อมทำใจให้สบายเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ